สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาดามมาชิมซิวันนี้เราจะพามาชมวิธีการทำขนมเนื้อนวลไข่เค็ม รสชาติอร่อย หอมหวานมัน ในแบบที่ใครชิมก็ต้องติดใจ และยิ่งได้กินอบควันเทียนหอมๆก็ยิ่งต้องกดไลค์ใส่หัวใจรัวๆกันเลยค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบ แป้งเค้ก 120 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง 40 กรัม เกลือ 1 ส่วน 4 ช้อนชา น้ำมันรำข้าว 50 กรัม สำหรับในส่วนของไส้นะคะ ไข่เค็มเต็มใบ แกะเอาแค่ไข่แดง ขั้นตอนการทำ สำหรับในส่วนของแป้ง เตรียมชามผสมอาหาร ทำการร่อนแป้งเค้ก นำน้ำตาลไอซิ่ง เกลือป่น คนส่วนผสมทั้ง 3 ส่วนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำมันรำข้าวลงไป แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันโดยใช้ไม้พาย และใช้มือช่วยในการหมุนวนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันดี ให้จับตัวกันเป็นก้อน เสร็จแล้วให้พักแป้งไว้ในชามที่มีฝาปิดไม่ให้โดนลม 10-20 นาที นำไข่แดงเค็มที่แกะจากไข่เค็มเต็มใบ มาตัดแบ่งเป็น 12 ส่วน และทำไข่แดงที่แบ่งแล้วให้เป็นก้อนกลมๆ สำหรับการปั้นขนมเนื้อนวล นำแป้งที่พักมาแบ่งโดยให้มีน้ำหนักก้อนก้อนละ 7-8 กรัม ทำการปั้นขึ้นรูป โดยนำแป้งบีบใส่มือ ใส่ไส้ไข่แดง ปั้นเป็นก้อนกลมๆ และใช้มือกดเล็กน้อย นำขนมที่ปั้นเรียบร้อยแล้ว เรียงใส่ถาดเพื่อเตรียมทำการอบ และก่อนที่จะทำการอบ วอร์มเตาอบล่วงหน้าไว้สัก 15 นาทีถึง 20 นาที จากนั้นนำขนมที่จัดเรียงใส่ถาดนำเข้าอบ โดยอุณหภูมิ 150-160 องศา โดยใช้เวลาอบ 15-20 นาที ระหว่างรอขนมอบ เราจะมาทำไข่แดงทาหน้าขนมกันนะคะ ไข่ไก่แดง 1 ฟอง ไข่แดงเค็มครึ่งฟอง น้ำมัน 1/4 ช้อนชา คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอขนมสุกออกมานำขนมออกจากเตา ใช้ไข่แดงที่เราเตรียมไว้ทาหน้า โดยทาขนม 1-2 รอบ แล้วนำเข้าอบรอบที่ 2 โดยใช้เวลาประมาณ 1-2 นาที นำขนมออกจากเตา แล้วพักให้ขนมเย็นตัวลงนะคะ สำหรับการนำขนมมาอบควันเทียน เมื่อขนมเย็นตัวลง นำขนมเรียงใส่หม้อเพื่อเตรียมอบควันเทียนประมาณ 1-2 ชั่วโมง เมื่ออบควันเทียนเสร็จแล้ว เราก็จะได้ขนมเนื้อนวลพร้อมทาน และเตรียมขนมใส่แพ็กเกจที่เราเตรียมไว้ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสูตรขนมเนื้อนวลไข่เค็ม อบด้วยควันเทียนของพวกเรา และสำหรับใครที่ต้องการสูตรทำขนมขายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับตนเอง แนะนำให้ใช้สูตรนี้เลยนะคะ เพราะซื้อง่ายขายคล่อง ต้นทุนการทำไม่สูงด้วยนะ ลองทำดูกันนะคะ